สวัสดีครับสำหรับ EP นี้เราจะมาเปิดกล่องเทียนหอมของ CGM48 ในซิงเกิลมะลิกันนะครับ สำหรับเทียนหอมเรามีซื้อมาทั้งหมด 2 กล่องนะครับ เรามาดูกันว่าข้างในเราจะเปิดได้ ลายเซ็นของน้องๆหรือเปล่า เรามาเริ่มเลยนะครับ กล่องแรกนะครับ กล่องแรก ข้างในก็จะมีเป็นแพ็กเกจสวยงามนะครับ ก็จะมีคำเตือนแล้วก็จะส่งโดยเป็นผู้ ผลิตออกมานะครับ ข้างหน้าก็จะมี เขียนว่ามะลิ เทียนหอมนะครับ แล้วก็มี member อยู่ เปิดมานะครับ สำหรับเปิดมา เราก็จะเจอกับ รูปที่เขาแถมให้เป็นรูป member ของ CGM48 ทั้งหมด 25 คน นี้ได้เหมือนกันทุกอันนะครับ นี่เลย นี่รูปแถมมีครบทุกคนนะครับ ข้างหลังก็จะมีเขียน เป็นเนื้อเพลงของเพลงมะลินะครับ มาเรามาเปิดดูกันว่าเทียนหอมหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ เทียนหอม นี่นะครับ มาอยู่ที่กระปุกแล้ว กระปุกนี้ ไม่มีลายมือของน้องๆนะครับ กระปุกนี้ ก็เป็นเทียนหอมแล้วมาแกะเทียนหอมกัน ก็เป็นขวดเทียนหอมนะครับ ของมะลิ นี่เนื้อเพลง อันนี้ไม่มีใครเขียนมานะครับ ฝาเป็นฝาไม้เขียนมะลิ เปิดได้ไหม ข้างบนก็มีดอกมะลิอยู่4ดอกนะครับ มีก้าน อันนี้คือ1ชุด มีได้เทียนหอม แล้วก็ได้รูปแถม member 25 คนของ CGM48 เสร็จแล้ว1กล่อง ต่อมาเรามาดูกล่องที่2กันเลย ที่2ได้รูปเหมือนกัน ข้างใน ได้ไหม ฮึบฮึบฮึบ ไม่มีเขียนของใครเลยนะครับ ได้เป็นเทียนหอมดอกมะลิ อันนี้มี5ดอกนะครับ ฝาปิด กลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอม ได้กลิ่นเลยนะครับ ก็สรุปว่าสำหรับ2กล่องนี้ยังไม่ได้ลายมือของน้องๆนะครับสำหรับเทียนหอมกลิ่นมะลิ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ดอกมะลิดอกน้อยค่อยๆเรียงร้อยไป